เพิ่นเฮ็ดให้พ่อ
อ๋อ เป็นจั่งซั้นบ่พ่อ
อืม
ปริศนาก่อนเด้อ เอฟ ซี
ให้บ่ทันได้
งั้นประท่านนะ
เพราะว่าบ่ทันได้ฮอดมือ นี่ได้
ให้อย่างนี้เลยอ๋อ
อืม
สาม
อืม
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
คือเพิ่นสิให้เม็ดเดียวล่างบน
ครับ
อืม
เด้อ
ครับ
อันตัวนี้พ่อก็บ่อยากเว้าดอกตัวเดียวเม็ดเดียวพ่อบ่เว้าเลย
อืม
อืมพ่อบ่อยากว่าเฮ็ดจังไดมันก็อยู่ในกำมือเฮาแล้วล่ะ
ก็ถือโอกาสสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เดินทางมาที่ศาลปู่ขาวอาจารย์แมวนะครับ ก็มาตามแนวทางต่ออีก นะครับอาจารย์แมวนะครับวันนี้มา คุยกับอาจารย์แมวว่ามีแนวทางอะไรบ้างนะครับเดิม
กับพี่น้องมักก็ซื้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านไปเนาะ
ครับ
อ่า แต่ว่าพอกับฟังฟังมาหลายๆหม่องหลายๆบอนล่ะเด้
อืม
อืมได้เข้ามาเกียบสิได้ครึ่งรอบล่ะ
ครับ
ทีนี้ยังแต่ห้องปูได้มัน
เหลือแต่ของปูนี่แล้ว
อืมปูสิตีปีนให้คนจังใดก็ถ้าเบิ่งเอา
อืม
ครับ
อืมแก่ออกมามันสิเป็นตะกั่วหรือเป็นทองคำก็ฮู้
ครับ
ครับ
เด้อ
ครับ
ครับ
<coughs> คือพอเอง แต่ว่าซะง่ายๆ อาญาติพี่น้องก็สิว่าโอ้ยพ่อนี่ก็เป็น คนเว้าบ่ใครเก่งเว้าบ่ใครเป็นคือเพิ่นดอก อ่าเว้าตามปู่เพิ่นให้ตามปู่เพิ่นไปนิมิต ปู่เพิ่นก็บอกว่านับตั้งแต่นี้ไป เพิ่นสิให้ไปตลอด
อืม
เออ ถ้ารอมึงแต่ว่าได้ยินว่า เสียเขาว่ามี เอฟ ซี เพิ่นสิ ซอย ประทัดมาอีกภูมิใจล่ะเด้
อืม
ภูมิใจก็สิว่าภูมิใจว่าในนิมิตคำฝันบ่นั้นออกมา ว่าเขาสิไปทำพิธีจุดประทัดอยู่ทางนี้
ครับ
เพิ่นย่างลิบๆไปเลยเพิ่นดีใจ
อืม
อืมปู่เลา
อ๋อ
กูสิไปนั่งฟังเบิ่งนะ
ดีใจ ครับ
โอ้
ครับ
แต่ว่าที่นี่เพิ่นว่าจังได แล้วก็บ่ให้ไปย้ำ บ่ให้ไปสังเกต
อืม
บังกระโพกในหาง ประถอดประทัดบ่เอา
ว้าว
บ่
โอ้
ครับ
เออแนวนั้นบ่เอา
แล้วของปูโดยตรง
คือเพิ่นสิให้อย่างเดียว
โอ้เอาของปูเลย
คือประทัดนี่ก็จุดแค่ใน
หางประทัดหามเอา
อันที่ปู่อยากฟังซื่อซื่อเนาะครับเนาะ
เออแค่เพิ่นอยากฟัง
บ่ต้องเอาตัวเลขง่ายง่าย บ่ต้องเอาตัวเลขของหางประทัด
บ่เพิ่นบ่ให้ไป
อืม
เออแต่ว่ามือนั่นล่ะมือเสียเพิ่นขึ้นมาซะก่อนจังสิบอกเพิ่น
ครับ
อืม
เพิ่นบ่อยากให้ลูกให้หลานนี่ไป อ่าย้ายตัวนั้นย้ายตัวนี้หลาย
อืม
เพราะว่าเรามีเงินน้อย เราก็บ่ต้องได้ไปย้ายหลายบ่ได้ไปลงทุนหลาย เด้อ
ครับ
อยากได้เม็ดเดียวนะปู่
อ่า
อืม
คันแม่นเอาเป็นก็คือเลขลาวเสียเพิ่นก็ถือได้
ครับ
เบาสัก
ครับ
ถือเพิ่นโทรมาอยู่เพิ่นหักบ่อยากเว้า
อืม
ก็สิว่าโอ้ยอิหยังคือสิไปหมานแต่เสียแท้บ่หมานจั่งใดเพิ่นซื้อเอาเป็น
อืม ครับ
อืม หกสาม เก้าสามเมื่อคืน
อืม
มันก็ได้ เพิ่นได้มาตลอด
ครับ
ที่นี่กับพี่น้องทุกหม่องทุกบอน เอฟ ซี ทุกท่านก็ดี อาได้ยินเสียงพ่อเว้าแล้วมื้อนี้พ่อบ่ทันได้ฮู้เลขเด้อ เออบ่ทันได้ฮู้เลขฮู้เบอร์ดอกรอถ้าจากปากปู่ซะก่อน ให้สร้างให้หยังเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเพิ่นได้ล้างไม้ล้างมือ เออนั่งฟังนำกันจะแจ้งซะก่อน นี่คันเว้าไปว่าสิว่าโอ้ยสร้างก็บ่ได้ยินนำว่าสิว่าอีก ให้ใจเย็นๆด้วยความบริสุทธิ์ทุกอย่างซะก่อน
ครับ
เฮ็ดเว้าหยังไปมันจังบ่มีหม่องขัดหม่องของหม่องค้างหม่องคา แม่นบ่สร้าง อืมนั่นล่ะอยากให้ได้ยินทุกคน
ครับ
เออพ่อเองเป็นคนแบบเปิดเผยเด้
ครับ
เออมีหยังบ่อยากให้อุบอุบอับอับกันมีหยังบ่พอใจหยังกันก็ให้เว้ากันโดยตรง
อืม
เออเว้ากันจ๋าๆ เออห้ามบ่ให้เว้ากูเว้ามึง อืม เมื่ออาจารย์แมวยังมีชีวิตอยู่สร้าง เออบ่ต้องห่วงเฮ็ดจังไดก็ต้องได้กินได้อย่าง พิจารณาอยู่ดอกปู่เพิ่นก็เบิ่งก็แนมอยู่เพิ่นบ่ปล่อยลูกเต้าเล่าหลานถิ่มดอก
ครับ
เออให้มันหมดหนี้หมดสินพุ่นล่ะ
อืม
อ่าก็รอใจเย็นๆเอาปู่เพิ่นบอกว่ามันก็เหลือหลายงวดอยู่
ครับ
เด้อ
ครับ
ครับผม
อืม โอ้ยจานแมวกับปูขาวยังอยู่ สู่เพียพี่น้อง แม่นสิเก็บไข้ได้ป่วยปานใดก็ยังดันด้นมาเฮ็ดเพียพี่เพียน้องในย่าน เอฟ ซี ถามหา
ครับ
อ่าก็ถือว่าเพิ่นก็ดีดอกพอเจ็บไข้ได้ป่วยต่างถิ่นต่างจังหวัดเพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจ เพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกพอเอ้ยบ่มีผู้ใดดอกสิไปให้จน อ่ายี่สิบงวดก็เข้าถึงยี่สิบงวดบ่แม่นเทวดาเนาะ อ่ามันก็มีพลาดมีหลุด
ครับ
แม่นบ่ บัดหาลางเที่ยมันใจหายขึ้นมาก็เป็นได้อยู่
ครับผม
อืมเอาแค่คนละสามงวดนี่มาไผสิเข้าก็ เอาสั้นโลดไป
ครับ
อืม มันเป็นที่สั้นนี่แหละครูบาพอก็ได้
อืม
อืมคันมี <laughs> แต่ว่าบ่ว่าดอกก็บ่ได้ไปท้าไปแข่งผู้ใดดอกก็ถือว่า อ่าเป็นยังบุญยังกุศลนั่นล่ะที่หมู่เฮาลูกเต้าเล่าหลานเนี่ยพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่พอเองก็ แล้วแต่สร้างเพิ่นสิแบ่งให้เด้อสร้างเด้อ เออส่วนบุญส่วนกุศลไม่เฮ็ดให้ปู่ขาวก็ได้เพราะว่า เอออาจารย์แมวเองกับค้าดังได้แขกอยู่ทั้งบ้านก็บ่เป็นหยังดอกปู่เอ้ย หาลังกังลังเทียยามเช้ายามแลงผู้ขาก็มาเบิ่งอยู่ได้กินเอ็มร้อยกาแฟคือยัง เออบ่มีก็ได้ซื้อให้อยู่ให้กินน้ำกันนี่ล่ะบ่เป็นหยังดอก อืมก็แล้วแต่สร้างสิแบ่งให้เด้อจักโตสองโตก็เอาดอกพอได้ไปเลี้ยงไว้ เออบ่เป็นหยัง <laughs> แต่ว่างวดนี้ ไอ เอฟ ซี บางคนก็สิจ้องถ้าฟังเด้
ครับผม
อ่าบ่ต้องจ้องดอก
ครับ
เออเดี๋ยวบ่สิให้ฟาดฟาดเหมือนเผินให้เบิ่งเด้อ
อืม
อ่าเพราะว่างวดนี้คือปู่เพิ่นบอกว่า ถ้าผู้ใดหนีจากหม่องนี้สิบ่ได้กินในโลกฟังแต่เพิ่นว่ากูสิให้ เออมันแนมเห็นกันอยู่นี่
อืม
ตากับดังนี่แนมเห็นกันพ่อไวๆอยู่นี่มันหนีบ่ไกลกัน
อืม
เด้อ
ครับ
อืม
อืม
สาม
มีหยังล่ะ
สามหนึ่งห้า
นี่ปริศนา
ห้า
มีหยังล่ะ
ก่อนได้ เอฟ ซี นะครับ
ครับเพื่อ
แต่ว่าไปมื้อคืนนี่ผัดไปจังซี่ได้บัด
อ๋อ
ครับ
ไปมื้อคืน นี่
สาม
อืม
สาม
ศูนย์
ศูนย์
อืมศูนย์
สามศูนย์
ศูนย์คืองอขึ้น
นี่
ห้า
ห้า
สามศูนย์ห้า
อืม
นี่ล่ะบ่ต้องไปยายหลาย
โอ้
ครับ
อ่า เอฟ ซี ผู้ใดยันไปเหตุการณ์เหตุงานบ่ทัน
ครับ
ก็ไปเมียนเลยก็ได้ แต่พอเองพออยากรอออกจากปากปูมือเพิ่นสิบวงสรวง
อืม ครับ
อ่าว่าเพิ่นสิออกจากปากเพิ่นตัวใด
อืม
เออ คือเฮาสิบ่ได้ย้ายหลายเพราะว่าทุนเฮามันน้อย
ครับ
ครับ
เออ
ครับ
ครับผม
ครับนี่เป็นแนวทางไปก่อน
เนี่ยเละล่างเพิ่น
อืมล่างหมดเลยครับ
คนเด็กล่างเพิ่นโอ้ล่างเพิ่นว่าล่าง
ไปจังซี่
ครับ
อืม ห้าหนึ่งล่าง
หก
หกอืม
แล้วกันนี่
หก
อืม
หกสอง
สอง
ครับผม
แต่ว่าบัดสิมาเพิ่นก็ย้ำอีก
ครับ
สิเป็นคือพอว่าบ่บ่เชียงคาน กูสิเตะสุยปากสุยดังมึง
ว่าจะได้
เพิ่นเพิ่นอวยไว้นามบ่ มันสิเป็นหยังล่ะหก
โอ
มึงระวังนะมึงระวัง
้ เออ
อืม
ไอ้ตีลังกาเป็นสองเก่าหรอวะ
เอ้ย
ตีลังกาบ่อย
งามโพด
เออนั่นที พองวดหนึ่งก็ตีลังกาไปแล้วเนาะ
เทียนอะไรบ่
ครับ
เอาล่ะ เอฟ ซี ก็อยาก เข้าเข้าอาจพาดเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับผม
อาทีนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจ เออจากปากพอไปแล้วเด้
ครับผม
ครับ
แต่ว่ามือมันสิจาแจ้งแดงแจ๋คือสิเป็นมือบวงสรวง
ครับผม
อืม
อืม นั่นล่ะมือนั่น ก็พอเองก็อยากเว้าอยากบอกอยากปล่อยให้มันเป็นทางการอยู่
ครับ
ให้มันจ้าแจ้งอยู่แต่ว่า คืออยากรอถ้าฟังจากปากปู่
ครับ
อืม
ให้มันชัดเจนสาอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนทุนเฮามันน้อยสิบ่ได้ไปย้ายหลาย
ครับผม
เออสิบ่ได้ไปลงทุนหลาย
อืม ครับครับ
เด้อ
ครับ
ครับ
อ่าทุนมันน้อยบ้านที่นี่มีครูเพิ่นมามื้อนี้ก็มาเว้าให้ฟังก็บ่ได้มาหยังดอกเพิ่นถือกนำงวดวังหัน
อืม
เพิ่นก็บ่ได้มาจักบาทดอกเพิ่นเข้าไปสมนาบุญคุณอยู่หั่นนั่นล่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นฝันว่าจานแมวเนี่ยล่ะไปกับคนนุ่งขาวถือขาวผู้เฒ่าๆ
อืม
อืม
ไปแล้วเพิ่นว่านั่นมึงอยากได้มึงไปเบิ่งเอาในคันแท่หน้ามึงน่ะ
อ๋อ
บัดนี้เราได้แล้วเราไปเสี่ยงมันไปเสี่ยงเราฝันว่าโอ้ยจากผู้ใดบ่ฮู้ฮอดคนเขาไปขี่อ้อมเฮียนเราไว้ย่างไปมึงไหนก็เหยียบแต่ขี้
อืม
ครับ
แต่เขาเคยได้มานำตลอดนี่เขาบอกว่าฝันจังซี่ก็ว่าถูกแล้ว
โอ
ถูกแล้วแม่น
้
อ๋อ
ก็เลยถามว่าเอาเอาเอาเบิ่งอย่าว่าผมอยากฮู้เลขเจ้าเด้อเว้าเบิ่ง
เออ
เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกเพิ่นบ่ตัวดอก
เออ
ครับ
เพิ่นเขียนไว้ให้พุ่นล่ะ
ใช่ไหม
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้าอีก
สามสามศูนย์
อ่า
โอ้คือที่ตรงกันแห้งแต่อาจารย์
ห้า
พ่อก็เลยอดบ่ได้ซะดอก
เออ
เจ้าเอาศูนย์นั่นออกก็ได้อืมแต่ว่าบ่เอาออกก็ดีเพราะว่าหนึ่งกับศูนย์มันก็จำตัวเดียวกัน
ครับ
เออครับ
เนาะ
ครับ
แต่เล่าเองเล่าก็ว่าเลขสามตัวนั่นเพิ่นบัดเพิ่นสิมาเพิ่นว่ามึงเบิ่งเอาให้ดีเด้อมึงระวังได้สามนั่นมันเป็นหยังได้
อืม ครับ
เราก็เลยว่าเป็นแปดบ่เราว่า
โอ้
เราถามเขาคืน
อืม
โอ้
ครับ
อืมเราก็เลยว่าจะเอาแปดหนึ่งห้าก็ได้แปดศูนย์ห้าก็ได้
โอ้ โอ้
แค่นี้เราบ่ได้ซื้อหลาย
อืม
งวดวันหนึ่งเราหมดสามหมื่น
อืม
สามหมื่นเราได้สี่หมื่นกว่า
อืม
อืม
เราว่าก็เหลือกำไรอยู่ประมาณสิเด้อ
ครับ
อ่าที่นี่ก็ให้บอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนอ่าทุกจังหวัดนั่นล่ะ
ครับ
พ่อก็ให้พาเข้าเข้าไปก็บ่เข้าดอกก็ซ้ำแมนเลย
อืม
อืมแต่ว่าก็รอถ้าเบิ่งก่อนแน่รอถ้าเบิ่งมือบวงสรวงนั่นล่ะให้ออกจากปากปูมันสิได้ตัวเดียวไปทนๆ
ครับ
อ้าวก็ล่างกับบนแค่นั้นเอง
ครับ
เด้อ
ครับ
ครับ
เลขงวดเนี่ยเพิ่นก็ย้ำพอสองสามคืนละเลขงวดนี้มันไปบ่สูงดอกดอกลูก
อืม
อืม
ไปบ่สูงอืมเลขมันออกวันจันทร์
ครับ
อืมคนสิได้เกาหัวเอาอีกแล้วเลขวิบากอย่างเนาะออกจังซี่ก็ได้
เพิ่นสิได้เกาหัวบ่
เบิ่งเป็นหยังครับอืมอย่าสุไปว่ามีแปดแปดเก้าเก้าอย่าไปว่าเด้อเลขมันนี่บ่ไปปานนั้นดอก
อืม
เฮียพร
ครับ
ไปมือใดก็ฝันได้แต่ล่องหนองล่องด้านหนองไปงมเมื่อคืนก็ว่าไปงมหอยอุ้ยหอยยังมันหลายแต่มุดเอาฝุ่นอยู่เล็กๆยังไงก็เลยอยู่ตรงต่ำนี่ล่ะ
อืม อ๋อคิดว่าอยู่ต่ำ
เออ
อยู่ต่ำ
เออ ครับ เฮ็ดจังไดก็พี่น้องบ่ต้องคือสิบ่พลาดหวังดอก
ครับ
อืม แต่พลาดหวังแน่ก็สิปู่บ่เข้าใจเอาบ่เป็นนี่ล่ะ ก็ฟังฟังแต่ปู่ว่ามันแนมเห็นกันอยู่นี่ลูก มันสิสวยดังหมู่มึงออกมานี่ในนิมิตคำฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี้
อืม
ยังเฮาก็บ่ได้เอะใจอิหยังดอกบ่ได้พิแปรให้เพิ่นดอกที่เพิ่นเว้ามา ก็เคยจับจุดมาตลอดล่ะเพิ่นเว้าคำนี้จังไดมันก็สิสากับตัวเก่า ออกมานี่
อืม
อืม อันล่ะเอาดีนี่ก็ให้พี่น้องก็รอเบิ่ง มื้อที่บวงสรวงแหละเนาะ
ครับผม
ที่นี่ก็ยังฮู้มื้อแล้วบ่บ่ซักเพิ่น
ยังยังอยู่ครับผมกำลังคุยกับเสี่ยอยู่
บ่ เพิ่นว่าจั่งใด
แต่ให้เพิ่นทางนี้ลงตัวดีๆกันแล้วก็ว่าคือว่าว่าล่ะ
บ่
ครับ
แต่ว่า มันสิหลังจากวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ไปนี่ก็บ่ได้ดอก เพราะว่าเลขมันก็ออก
ครับ ครับ
แต่ว่าเสี่ยมันโนมาเมื่อคืนเพิ่นบอกว่าสิเป็นวัน เพิ่นสิออกมาวันศุกร์ยามแลงวันเสาร์ยามแลง
อืม ครับ
อ่าเพิ่นเลิกงานเพิ่นได้เมียนสิ่งเมียนของเพิ่นสิออกมา
ครับ
จังได๋ก็มาแท้ล่ะ มาฮอดนี่ก็คืนยามเช้าก็สิเป็นวันเสาร์แล้ว
อืม
เพิ่นสิได้มาจัดแจงของ
ครับ
แต่เพิ่นก็คือบอกว่า บ่สักเข้ามาบ่คันบ่สักเข้ามาก็ให้บ่สักปล่อยไปซะ
อืม
ปล่อยข่าวไป
ครับ
เออให้พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเขาโทรหาเราต่างจังหวัดเขาก็อยากมาเห็นหลาย
ครับ
เขาได้เลขนำเด้
อืม
เขาถือเลขเล่านำเพิ่นหลายเด้
ครับ
ผู้ใดก็โทรหาแต่เสี่ยผู้ใดก็โทรหาแต่เสี่ย
ครับ
เสี่ยก็บอกให้เน้นเอา
อืม เดี๋ยวผมสิคุยรายละเอียดกับเสี่ยเลยผมจะไปไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวแจ้ง
เออ
เอ ซี ครั้งหนึ่งเนาะ
เพิ่นบอกว่าให้บ่สักนั้น ปล่อยออกไปซะให้พี่น้องทางใดเพิ่นสิมาเพิ่นก็สิได้ ฮู้เวลา
ครับ
เพิ่นว่ากัน
เอฟซีพิมพ์คำว่ารอก่อนเนาะ
เออคือว่ารอก่อน
รอก่อนว่าวันไหน
แต่เพิ่นเว้ากับพ่อน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิออกมา ก็สิเป็นจังยามแลงวันศุกร์กันนะ
ครับ
อืม
ค่ำลงก็สิเป็น วันเสาร์จังซี่นะเพิ่นว่าซั่น
วันเสาร์
อืม
ก็ที่เพิ่นบ่อยากเว้าหลายเพิ่นมาแล้วพวกคนงานเพิ่นมันอยากมานำหมดทุกคน
โอ้
แต่บัดนี้มันก็เสียเวลางานเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็สิมาว่าสิไปไสเพิ่นก็สิมาตามเพิ่นนั่นนะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากมาหลายทั้งภูเก็ตเพิ่นก็สิโทรติดต่อกันเอามั้ง
ครับผม
ทีนี้ก็ขอให้พี่น้องก็รอใจเบิ่งซะก่อนเนาะ
ครับ
อ่าบ่จักมือดอกเดียวบ่จักมือเอง เดี๋ยวก็ได้ฮู้เดี๋ยวก็ได้เบิ่งกัน ว่า ผู้ใดสิได้กิน ผู้ใดสิได้ปุ๋ยมาใส่ข้าวใส่น้ำ ก็รอเอามือนั่นล่ะเด้อ
ครับ
ครับผม
อ่าให้พี่น้องมันสิบ่ได้ย้ายหลายโต
คำบรอด้วยเอฟซี
อ่าคือลางบนแค่นั้นเฮากาก็สิบ่ได้ ใส่ จ่ายไปหลาย
ครับ
อ่าก็ขอให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ดีหาบางคนก็ได้ยิน อ่าอยากได้ยินเสียง อ่าว่าพ่อแมวเป็นจังใดน้อดีขึ้นหลายหรือยัง อ่าพ่อเองก็ละบอก สิบอกไปว่าเต็มร้อยแล้วล่ะ
ครับ
เต็มร้อยอยู่แต่ว่ามันก็ยัง อ่ายังบ่ทันมีกำลังใจปานใดเพราะว่ามันแต่ละมื้อเข้าง่ายก็บ่ทันตกท้องดอกมื้อนี้ก็อดเอาอยู่ อ่าคืนฝืนเบาซักบ่ได้
กินแล้วเนี่ย
อ่าฝืน เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อน YouTube คือกันมารอดนก็เอ้ยอ่าเกรงใจเพิ่น อ่าย้านเพิ่นมา รอดน
ครับ
อ่าทีนี้มามื้อนี้พ่อเองก็ได้อ่ารอถ้าเบิ่งมื้อบวงสรวงนั่นล่ะทุกหม่องทุกบ่อนก็ดีเฮ็ดจังไดก็พี่น้องก็ได้ต้องได้ซื้อได้หากัน เด้อ
ครับผม
อ่าขอเบิ่งฟังจากปากปู่ให้มันชัดเจนซะก่อนมันสิบ่ได้ใส่ใจหลาย
ครับผม
ครับ
อ่าถ้าขอนำเพิ่นนี่ก็คือมีตารางกับบนแค่นั้นเองเลขปู่ขาวเฮา อาทีนี้ก็ขอให้พี่น้องงวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้ร่ำให้รวยกันสู่คนสู่คนเด้อปะเนี่ยสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์แมวอย่างมากเลย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับพิมพ์คำว่ารอนะครับ